ครับต่อไปนะครับ ท่านณัฐพงศ์เปรมพูลสวัสดิ์ครับ เชิญฮะ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐพงศ์ เปรมพูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศสะพานสูงพรรคประชาชนครับท่านประธานครับก่อนหน้านี้ครับผมเองได้ติดตามข่าวครับเห็นท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรได้มีการมอบนโยบายครับในการจัดสรรงบประมาณนะครับในปี 69 นะครับตอนนั้นนะครับเมื่อเดือนมกราคมนะครับท่านนายกนะครับท่านก็บอกว่าการจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้เนี่ยจะต้องทำให้พี่น้องประชาชนนะครับเชื่อว่าข้าราชการจำนวน2ล้านคนจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน66ล้านคนได้ ขณะเดียวกันท่านประธานหลังจากนั้นเมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางท่านรองโฆษกรัฐบาลครับท่านก็ออกมาบอกว่าโครงสร้างพื้นฐาน โครงการก่อสร้างของรัฐเนี่ยจะเป็นการช่วยในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่จะพัฒนาในเรื่องของการจ้างงานเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจท่านประธานตอนแรกนะครับท่านประธานครับผมเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับว่าทั้งสองท่านนี้หมายความว่าอะไรครับ จนกระทั่งผมได้มาดูรายละเอียดในส่วนของงบประมาณปี 69ท่านประธาน ก็จะพบครับท่านประธานว่างบประมาณปี 69เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3.78 ล้านล้านบาทท่านประธาน ในส่วนนี้เป็นงบลงทุนเนี่ย 569,000 กว่าล้านครับ แต่ใน 569,000 กว่าล้านเนี่ยเป็นค่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับท่านประธานไปแล้วเนี่ย 443,000 กว่าล้านครับ คิดเป็น 78% หรือว่าเกือบ 80% ท่านประธานถือว่าเป็นการก่อสร้างเยอะมากนะครับ และนี่เป็นตัวเลขเนี่ยเพียงแค่ขั้นต่ำนะครับที่ผมเองเนี่ยได้หามาเจอเท่านั้นเองท่านประธาน การก่อสร้างมากขนาดนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า มันไม่ได้มีเรื่องที่ผมเนี่ยติดใจเลยท่านประธานถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์ท่านประธาน แต่ว่าถ้าท่านไปดูในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยครับท่านก็จะเห็นครับว่าการจัดลำดับความสำคัญของงบประมาณเนี่ยท่านมีการให้ถนนกับการจัดการน้ำเป็นอันดับ1และ2ก็จริงท่านประธาน แต่สิ่งที่มาเป็นอันดับ3เนี่ยแทนที่มันจะเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาได้ประโยชน์แต่มันกลับกลายเป็นการสร้างอาคารราชการครับ อาคารราชการเนี่ยมีทั้งหมดท่านประธานงบประมาณที่ได้เนี่ย 30,000 กว่าล้านท่านประธานได้เยอะมากกว่าการพัฒนาโรงเรียนและก็โรงพยาบาลซะอีกท่านประธาน หรือว่านี้หรือเปล่าครับที่ท่านนายกท่านบอกว่าจะต้องทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าข้าราชการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนได้ท่านก็เลยคิดอย่างนี้ท่านก็เลยคิดว่าจะต้องสร้างตึกอาคารราชการให้ทั่วถึงจะได้ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นอย่างนั้นหรือเปล่า ท่านประธานและงบก้อนนี้ไม่ได้น้อยนะครับ งบผูกพันเนี่ยถ้ารวมงบผูกพันแล้วเนี่ยเป็น 90,000 กว่าล้านนะครับท่านประธานเกือบแสนล้านท่านประธานถือว่าเป็นงบที่เยอะมากท่านประธาน อันนี้นะครับท่านประธานผมก็เลยพาไปดูครับ ว่าหน่วยงานไหนนะครับที่มีการสร้างอาคารราชการมากที่สุดท่านประธานท่านก็จะพบครับ ว่าหน่วยงานที่สร้างอาคารมากที่สุดเนี่ยที่เป็นอาคารราชการเนี่ยก็คือเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านประธาน สร้างเยอะสุด 4,000 กว่าล้านครับปีเดียวครับนับเฉพาะอาคารราชการ แต่ถ้ารวมผูกพันเนี่ยล่อไป 24,000 ท่านประธานเยอะมากนะครับเยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้าไล่ลงมาท่านประธานท่านก็จะเห็นว่ามันก็จะมีสำนักปลัดกระทรวงต่างๆเนี่ยก็ไล่ลงมาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยต่อปีไม่เยอะหรอกท่านประธานแต่ว่าที่เยอะเนี่ยผูกพันครับผูกพันกันเพียบครับ แต่ถ้าเกิดต่อปีเยอะเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าก็จะมีกองทัพบกมีกรมปกครองที่ค่อนข้างจะมากท่านประธานครับ อันนี้เป็นภาพใหญ่ๆครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัดผมพาท่านไปดูในรายละเอียดครับ มาเริ่มที่แชมเปี้ยนของเราท่านประธานสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ หน่วยงานนี้จัดเต็มท่านประธานสร้างกันไปปีเดียวเนี่ยล่อกันไปเฉียด 5,000 ล้านครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของตำรวจเนี่ยเราพูดกันมาตลอดครับปัญหานะครับที่เรามองว่าตำรวจเนี่ยควรที่จะมีการปฏิรูปตำรวจนะครับเนื่องจากว่าเราอยากที่จะให้พี่น้องตำรวจเนี่ยได้รับการดูแลที่ดีขึ้นและดูแลประชาชนได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นท่านประธาน แต่ว่าในเอกสารงบประมาณเนี่ยท่านประธานเอกสารงบประมาณเนี่ยผมเองไปไล่ดูเนี่ย ข้างในครับท่านประธานก็มีโครงการปฏิรูปตำรวจจริงๆท่านประธานชื่อโครงการปฏิรูประบบงานตำรวจท่านประธานงบประมาณ 3,100 ล้านบาทครับ ซึ่งพอดูข้างในท่านประธานแทนที่มันจะเป็นการปฏิรูปตำรวจแบบที่ผมตั้งใจแบบที่ผมคาดหวังเอาไว้แต่มันกลายเป็นว่าข้างในเนี่ย 78% ของงบปฏิรูปตำรวจกลายเป็นเรื่องของการก่อสร้างสร้างอาคารสร้างที่พักอาศัยสร้างแฟลตสร้างเรือนแถวต่างๆ 2,400 กว่าล้านท่านประธาน 115 แห่งครับท่านประธาน ไม่น้อยนะฮะ ผมย้ำอีกครั้งท่านประธานครับเรื่องของโครงการปฏิรูปตำรวจของรัฐบาลชุดนี้ภายใต้นายกแพทองธารเนี่ย 78% คือการก่อสร้างอาคารท่านประธาน เช่นเดียวกันครับมันก็ยังมีเรื่องของโครงการอีกชื่อโครงการหนึ่งท่านประธานก็คือโครงการบังคับใช้กฎหมายอำนวยความยุติธรรมและบริการประชาชนในส่วนนี้ด้านใน 1,839 ล้านเนี่ยก็เป็นการก่อสร้างอาคารที่ทำการสร้างโรงพักสร้างที่ต่างๆมากมายท่านประธาน รวมสร้างอื่นเนี่ย300 กว่าล้านก็รวมกันไปก็ 2,000 กว่าล้านรวมหมด 4,000 กว่าล้านท่านประธานจำได้ไหมครับ ในเรื่องของโรงพักที่สร้างไม่เสร็จโรงพักที่มีแต่เสาเนี่ยเกิดเหตุโด่งดังเนี่ยที่เป็นข่าวมาที่ผ่านมาทุกท่านทราบดีใช่ไหมครับ จะปล่อยให้มันเกิดแบบนี้หรือเปล่าผมก็ต้องถามท่านนายกแพทองธารเพราะว่านี่คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งท่านนายกท่านก็ดูแลโดยตรงอยู่แล้ว ปีเดียว 4,600 ล้านครับผูกพัน 23,000 ล้านจะเอาแบบนี้เหรอครับจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เหรอครับ ไม่ใช่แค่ตำรวจท่านประธานทหารเองก็ไม่ได้น้อยหน้าครับท่านประธาน เรื่องของทหารเนี่ยท่านประธานก็ถือว่าเป็นอีกยอดนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เช่นเดียวกันครับเพราะว่ามีการทำครับท่านประธานรวมกันเนี่ยทั้งกระทรวงกลาโหมเนี่ยปีเดียว 8,000 ล้านท่านประธานถ้ารวมผูกพันเนี่ย 15,000 ล้านครับ มาครบทุกเหล่าท่านประธานตั้งแต่กองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือสำนักปลัดกองบัญชาการกองทัพไทยท่านประธาน ที่ต่างกันหน่อยท่านประธานทหารเนี่ยรู้งานกว่าครับ เนื่องจากว่าตามพรบจัดซื้อพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยผมคิดว่าท่านประธานก็คงทราบนะครับถ้าเกิดโครงการเนี่ยที่มีงบประมาณ 1,000 ล้านขึ้นไปเนี่ยจะต้องเข้าครม.จะต้องมีการประชุมชี้แจงกับหน่วยงานต่างๆ ทำเรื่องต่างๆมากมายครับ ทีนี้ทางกระทรวงกลาโหมหน่วยงานต่างๆเนี่ยรู้งานท่านประธานท่านก็จะเห็นนะครับท่านประธานว่าแต่ละโครงการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ของกระทรวงกลาโหมเนี่ยโอ้มันไปสุดแค่950ท่านประธาน950 940เพียบท่านประธานเนี่ยท่านดูเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคทำท่อทำอะไรไม่รู้ท่านประธาน950แล้วก็ไล่มาเนี่ยบางโครงการเห็นว่าไม่ได้ทำ AA ด้วยไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ อันนี้เลยไม่แน่ใจท่านประธานครับกับการที่จะพยายามที่จะไม่ถึง 1,000 ล้านแบบนี้เนี่ยมันเป็นการป้องกันไม่ให้พลเรือนเนี่ยเข้าไปยุ่งเรื่องทหารหรือเปล่าอันนี้ผมฝากทางท่านนายกฝากทางท่านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยช่วยไปดูด้วยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่าแล้วท่านทราบเรื่องหรือเปล่า ทีนี้ท่านประธานครับผมพาท่านมาดูครับนอกเหนือจากเรื่องของตำรวจกับทหาร ผมคิดว่าแต่ละท่านนะครับได้มีการไถฟีดเล่น Facebook เล่น Twitter อยู่แล้วท่านประธาน ท่านก็คงทราบครับว่าหน่วยงานราชการมีการสร้างอาคารใหม่ๆย้ายไปสำนักงานแห่งใหม่ที่ทำการแห่งใหม่กันมากครับ ทีนี้ผมก็เลยพาย้อนมาดูท่านประธานในช่วง6ปีที่ผ่านมาไม่ต้องไกลครับ ท่านจะเห็นครับว่ามีการสานต่อแนวทางในการก่อสร้างกันมาอย่างต่อเนื่องครับ เนี่ยท่านประธานสานต่อจากรัฐบาลที่แล้วตั้งแต่เนี่ยครับปี63มาไล่มาเลยก็จะมีเรื่องของกระทรวงมหาดไทย ตึกสตงท่านประธานที่ทุกท่านทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่ากพลครับอันนี้เป็นรัฐบาลที่แล้วแต่พอมาต่อเนื่องมารัฐบาลชุดนี้หรือรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วเนี่ยครับท่านประธาน มันก็จะเริ่มมาตั้งแต่67 68 69เนี่ยไล่มาเลยท่านประธาน67ปีแรกมาผ่านงบกระทรวงมหาดไทยระยะที่2ครับ พอมา68เรื่องของปปทท่านประธานพอมา69นี่คมนาคมนี่ยังไม่รวมโครงการของหน่วยงานอื่นอย่างเช่นสปก.ที่ก็สร้างอาคารแห่งใหม่เช่นเดียวกันท่านประธาน ทีนี้มาดูทีละอันกันไหมครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรเรามาเริ่มกันท่านประธาน ในเรื่องของโครงการที่หนักกระเป๋าที่สุดครับนั่นก็คือศูนย์ราชการกระทรวงมหาดไทยท่านประธาน โครงการนี้ 9,000 กว่าล้านบาทท่านประธานเกือบหมื่นล้านนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ย ผ่านงบสมัยรัฐบาลที่แล้วอีกส่วนหนึ่งผ่านงบสมัยรัฐบาลชุดนี้ครับท่านประธาน โครงการนี้เนี่ยนะครับท่านประธาน 9,000 กว่าล้านเนี่ยก็เป็นการย้ายกระทรวงมหาดไทยนะครับจากที่เดิมที่เกาะรัตนโกสินทร์ท่านประธานย้ายออกมาครับ แต่โดยปกติเราอาจจะชินครับที่เราได้ยินกันในข่าวบ่อยๆเนี่ยได้ยินกันนะครับว่าย้ายศูนย์ราชการย้ายสถานที่ราชการเพื่อลดความแออัดย้ายออกไปไกลๆครับ แต่กลายเป็นอันนี้แค่ย้ายข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาย้ายออกมาแค่ 3-4 กิโลท่านประธานมาอยู่คลองสานท่านประธาน มันเลยกลายเป็นว่าเนี่ยฮะเราต่อไปเราก็จะมีอาคารโอศูนย์ราชการมหาดไทยบรรยากาศดีๆแบบนี้ท่านประธานริมแม่น้ำเจ้าพระยาชิคๆคูลๆนะบรรยากาศดีครับ ไม่รู้หน้าตาข้างในเป็นอย่างไรพาไปดูครับ ด้านในท่านประธานครับท่านจะเห็นครับว่าตึกจะหน้าตาแบบนี้ฮะแต่ละกรมเนี่ยจะมีตึกหรูเป็นของตัวเองท่านประธาน ชั้น 1 ชั้น 5 ใช้สอยร่วมกันครับแต่ละตึกครับแต่ว่าชั้น 6 ขึ้นไปเนี่ยก็จะแยกเป็นรายกรมท่านประธาน พอแยกไปเนี่ยนะฮะก็แต่ละกรมก็อาจจะมีความสูงที่ต่างกันนะฮะก็จะไล่มาสูงสุดก็จะมีเรื่องของกรมพัฒนากรมปกครองท่านประธาน 21 ชั้นท่านประธานต่ำสุดก็สำนักปลัด 14 ชั้น ความสูงที่แตกต่างกันเนี่ยจริงๆผมไม่แน่ใจว่าเอามาจากอะไรครับตอนแรกผมคิดว่ามาจากอัตรากำลังมาจากจำนวนข้าราชการหรือว่าภารกิจอะไรต่างๆจริงๆก็ไม่น่าใช่นะท่านประธานพอผมไปไล่ดูเนี่ยฮะ พอเปรียบเทียบเนี่ยท่านประธานครับในเรื่องของกรมต่างๆเนี่ยที่ได้พื้นที่ใช้สอยครับก็จะไล่มาตั้งแต่ประมาณ 15,000 ตารางเมตรไล่มาจนถึงประมาณสัก 23,000 ตารางเมตรก็เป็นสูงสุดท่านประธาน ทีนี้เนี่ยนะฮะแต่ละกรมเนี่ยพอเฉลี่ยออกมาท่านประธานพอผมคิดเทียบกับอัตรากำลังเทียบว่าจำนวนพื้นที่ต่อคนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 20 ตารางเมตรต่อคนซึ่งก็ถือว่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานของโลกซึ่งกำหนดเอาไว้ที่ 10 ถึง 15 ตารางเมตรต่อคนน้ำมันของเรานี่เฉลี่ย 20 แต่ที่มันเฉลี่ย 20 เนี่ยก็เพราะมันมี 2 กรมท่านประธานที่มีการดึงมีนขึ้นไปครับ นั่นก็คือกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นครับ 30.66 ตารางเมตรท่านประธานต่อคนครับ หรือว่าลองมาครับก็คือกรมพัฒนาชุมชน 26.77 ตารางเมตรต่อคนท่านประธาน เห็นตัวเลขแบบนี้ครับท่านประธานผมก็คิดว่า ข้าราชการทุกคนก็คงมี ขนาดพื้นที่เทียบเท่ากับการได้คอนโด1ห้องครับเป็นห้องขนาดสตูดิโอท่านประธานแต่ถ้าเกิดว่าข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยที่ทำงานให้พี่น้องประชาชนเหนื่อยๆได้แบบนั้นผมไม่ติดใจท่านประธาน แต่ท่านไปดูรายละเอียดข้างในดีกว่าว่าตกลงแล้วเขาเอาพื้นที่ไปทำอะไร เริ่มจากกรมพัฒนาชุมชนท่านประธานครับชั้นสูงสุดท่านประธานเชื่อไหมครับ ชั้นสูงสุดของกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยห้องใหญ่ที่สุดเนี่ยคือห้องแสดงความภาคภูมิใจท่านประธาน ห้องแสดงความภาคภูมิใจเอ๊ะมันคืออะไรใช่ไหมฮะห้องแสดงความภาคภูมิใจผมเดาเนาะเดาว่ามันน่าจะเป็นห้องที่เก็บถ้วยรางวัลเก็บประกาศนียบัตรนะก็คงได้รับมาในที่ต่างๆแต่ที่ผมงงนะประธานถ้าเราภาคภูมิใจนักหนาโดยธรรมชาติเราน่าจะอยากโชว์นะฮะ เราน่าจะอยากที่จะเอาไว้คนดูเยอะๆถ้าอย่างนั้นมันควรจะไว้ชั้นล่างหรือเปล่าครับ มันควรจะไว้ชั้นหนึ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนควรที่จะเอาไว้ให้ข้าราชการได้เยี่ยมชมอย่างทั่วถึงหรือเปล่าครับแต่อันนี้เนี่ยท่านเอาไว้ชั้นบนสุดเนี่ยกลายเป็นว่าเก็บไว้ให้ท่านอธิบดีท่านภาคภูมิใจอยู่คนเดียวก็ยังงงว่าเอ๊ะมันจะ ไม่แบ่งปันความภาคภูมิใจยังไงเลยฮะ อันนี้ผมก็ยังงงเพราะมันกลายเป็นว่าอย่างนี้ท่านประธานมันกลายเป็นว่าถ้าหากว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ย จะมีการมาดูงานเนี่ยแน่นอนท่านก็ต้องพาน้องๆเนี่ยขึ้นไปดูความภาคภูมิใจแต่กว่าจะขึ้นไปถึงบนนั้นนะเปลี่ยนลิฟต์กันไปไม่รู้กี่รอบท่านประธานกว่าจะถึงเนี่ยก็จะวุ่นวายข้าราชการเขาอีก แล้วผมถามว่ามันสำคัญไหมท่านประธานห้องแสดงความภาคภูมิใจ ถ้ามันสำคัญเนี่ยทำไมกรมอื่นไม่มีครับทำไมถึงมีแค่กรมพัฒนาชุมชนกรมเดียว นี่ท่านประธานผมยกตัวอย่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ห้องแสดงความภาคภูมิใจไม่มีแน่นอนท่านประธานแต่ว่ามีห้องแต่งตัวผู้บริหารแทนครับ เนี่ยฮะท่านประธาน แน่นอนท่านประธานครับในส่วนของอธิบดีรองอธิบดีท่านประธานจะมีห้องน้ำในตัวเรื่องธรรมดาครับ แต่ว่ามีห้องแต่งตัวโอ้โหมันเหมือนอยู่คอนโดจริงท่านประธานเป็นคอนโดที่ห้องใหญ่กว่าห้องสตูดิโอด้วย แน่นอนนะฮะอย่างที่ท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยมัน ผู้บริหารเขาก็ต้องมีการออกงานใช่ไหมฮะมีการมีชุดกากีมีชุดขาวมีชุดอะไรต่างๆชุดสีต่างๆมากมายนะฮะ แต่ผมก็งงว่าอ้าวถ้ามันสำคัญแบบนั้นจริงทำไมกรมพัฒนาชุมชนเขาไม่มีห้องแต่งตัวบ้าง หรือว่ามันมาตรฐานมันอยู่ตรงไหนครับเรื่องของผังห้องเรื่องของแปลนอาคารหน้าตามันมาตรฐานมันเป็นยังไงมันควรที่จะเป็นยังไงทำไมแต่ละกรมมันถึงหน้าตาไม่เหมือนกัน หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันแล้วแต่ครับว่าเป็นไปตาม request หรือเปล่าว่าอธิบดีคนไหนอยากจะได้ห้องแสดงความภาคภูมิใจอธิบดีคนนี้อยากจะได้ห้องแต่งตัวอธิบดีคนนี้อยากจะได้ห้องอาบน้ำอะไรว่าไป ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันท่านประธาน กรณีเนี้ยครับอันนี้ผมคิดว่าผมฝากท่านนายกกับท่านรองนายกเนี่ยช่วยตอบได้ไหมครับ แล้วท่านอย่าบอกนะครับว่าท่านเพิ่งจะมาท่านยังมาไม่ทันงบมันผ่านไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยเอาจริงๆท่านก็ขนข้าราชการมาเยอะแยะไปหมดท่านประธานมาอยู่ที่สภาแห่งนี้เนี่ยผมก็ยังงงว่าเอ้ามันจะไม่มีแม้แต่คนเดียวเลยเหรอครับที่ทราบว่าสุดท้ายเนี่ยใครเป็นคนขอให้มันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้ท่านประธานครับออกจากกระทรวงมหาดไทยกันครับ ไปต่อครับท่านประธานที่ในส่วนของสำนักงานปปท.ท่านประธาน สำนักงานปปท.ครับท่านประธานก็คือเรื่องของสำนักป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐท่านประธานครับ โอ้โหชื่อหน่วยงานก็ดีแล้วนะท่านประธานหน่วยงานนี้อยู่ภายใต้ท่านนายกโดยตรงคุมเองครับไม่ต้องโยนใครท่านประธาน วิสัยทัศน์ดีด้วยท่านประธานผมชอบมากครับขับเคลื่อนธรรมาภิบาลบูรณาการป้องกันเชิงรุกทุจริตภาครัฐลดลงประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาดีครับท่านประธานแต่ถ้าเป็นไปได้ผมว่าดีกว่านี้คือท่านเริ่มจากโครงการของท่านเองก่อน เนี่ยฮะท่านประธานครับท่านเนี่ยมีโครงการนะในการก่อสร้างอาคารส่วนกลางแห่งใหม่พันล้านท่านประธาน ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ตัวผู้รับจ้างนะครับยังหาผู้รับเหมาแต่ผมว่าที่น่าสนใจท่านประธานถึงแม้ว่าปปท.ยังไม่ได้จ้างเนี่ยแต่กรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยเขาจ้างไปก่อนแล้วครับ เขาจ้างต่างๆเนี่ยโครงการย่อยๆเล็กๆเนี่ยนะฮะในการที่จะออกแบบอาคารของปปท.เนี่ยครับท่านประธาน เนี่ยถ้าท่านไปไล่ดูเนี่ยครับก็จะมีแบ่งย่อยเป็น5โครงการเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของการเขียนแบบสถาปัตย์เขียนแบบวิศวะเรื่องของทัศนียภาพอะไรต่างๆเนี่ยครับท่านประธาน น่าสนใจไหมท่านประธานถ้าเกิดว่าท่านคงทราบดีนะตามเรื่องของกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างถ้าต่ำกว่า 500,000 บาทสามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงเลือกได้ครับว่าอยากให้ใครได้งานอยากที่จะให้ใครเป็นผู้รับจ้างได้งานของโครงการนี้ท่านประธานปรากฏว่าท่านดูนะฮะเกณฑ์ 500,000 บาทโอ้ท่านตั้งราคาไว้ 498,000 กับอีกอันนึงฮะ 500,000 บาทท่านตั้งราคาไว้ 497,500 ท่านประธานโอ้มันดูจงใจมากนะท่านประธานมันดู มันน่าสงสัยว่าเอ๊ะมันยังไงฮะท่านประธาน แล้วไม่ใช่แค่เรื่องราคาไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณนะท่านประธานครับมันยังมีเรื่องของวันที่ในการจัดจ้างด้วยนะครับ ถ้าท่านดูเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นนะครับว่าสิ้นปีงบประมาณเนี่ยคือวันที่30กันยายน แต่ว่า มันมี3โครงการนะท่านประธานที่มีการจ้างในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนกันยายนเนี่ย 2-3 สัปดาห์ก่อนสิ้นปีงบประมาณเนี่ยจ้างไปรวดเดียว3โครงการนะประธานเนี่ย3กันยา9กันยา16กันยา และที่น่าสนใจกว่านั้นท่านประธานผมคิดไปคิดมานะผมนั่งอ่านชื่อเนี่ยฮะ เขียนแบบสถาปัตย์เขียนแบบวิศวะ ทำไมต้องแยกโครงการทำไมไม่รวมกัน หรือว่าถ้ารวมกัน แล้วมันจะไปเกิน 500,000 มันจะทำให้ท่านเลือกไม่ได้ว่าใครมันจะได้งานนี้มันจะทำให้ท่านต้องไปเข้าเรื่องของ e-bidding ต้องไปแข่งขันกัน มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าฮะ ถ้าเป็นแบบนี้จริงมันเข้าเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะแบ่งซื้อแบ่งจ้างและผิดพรบจัดซื้อจัดจ้างนะครับท่านประธานอันนี้เรื่องใหญ่นะครับผมฝากปปท.ภายใต้ท่านนายกแพทองธารท่านตรวจสอบด้วยนะครับเพราะว่าเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว และแน่นอนท่านประธานครับในเรื่องของโครงการก่อสร้างอาคารต่างๆของภาครัฐเนี่ย เราเห็นข่าวกันมาตลอดเลยครับผมเองเป็นกรรมาธิการติดตามงบประมาณได้รับเรื่องเยอะแยะมากมายท่านประธาน เนี่ยฮะตั้งแต่เนี่ยกสทช.สร้างไม่เสร็จสำนักงบประมาณโดนเทงานนู่นนี่นั่นศาลสร้างไม่ตรงแบบนู่นนี่นั่นเจอปัญหาเยอะแยะมากมายท่านประธาน เงินภาษีพี่น้องประชาชน เราจะปล่อยไปแบบนี้เหรอครับท่านประธาน แล้วเนี่ยครับท่านประธานในปีงบประมาณ69เนี่ย เราก็ยังมีหลายโครงการที่ต่อคิวรอที่จะเข้าสู่การพิจารณาของพวกเราในวันนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคมแห่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐสภานะครับหรือว่าจะเป็นอีกหลายเรื่องท่านประธานอย่างเช่นอาคารสปก.แห่งใหม่หรือว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งใหม่ก็จะสร้างอาคารแห่งใหม่เช่นเดียวกันท่านประธาน โครงการละ 800-900 ล้านก็ไล่มาเนี่ยท่านก็นับดูว่าปี69ของงบเพิ่มมากแค่ไหน ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีก ท่านประธานครับ นอกจากส่วนกลางนะท่านประธานผมพาไปดูส่วนภูมิภาคบ้างครับ นี่ท่านประธานส่วนภูมิภาคก็สร้างไม่เยอะเช่นกันครับท่านประธานถ้านับเป็นงบผูกพันรวมๆท่านประธานล่อไปหมื่นกว่าล้านนะฮะหมื่นล้านท่านประธาน ไล่ดูหน่อยครับท่านประธานตั้งแต่ศาลากลางจังหวัดบ้านพักผู้ว่าที่ว่าการอำเภอวัฒนธรรมจังหวัดสปก.จังหวัดศึกษาจังหวัดโยธาจังหวัดอะไรต่างๆมากมายยังมีเยอะแยะที่ผมไม่ได้รวมเข้ามาอีกท่านประธานเนี่ยเป็นหมื่นล้านเนี่ยครับท่านประธานจะยังไงต่อดี ที่สำคัญท่านประธานถ้าเกิดนับรวมหมดเนี่ยครับท่านประธานโครงการก่อสร้างอาคารราชการทั้งหมดเฉพาะที่ผมรวบรวมได้ ปีเดียวเนี่ยฮะ30,000 ล้าน รวมผูกพันด้วย 95,269 ล้าน เกือบถึงแสนล้านแล้วนะครับแน่นอนถ้าผมรวมครบนี่เกินแน่นอนฮะ ผมไม่เข้าใจท่านประธานว่าความจริงแล้วเนี่ยเรามีแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจที่มีการใช้มาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วประกาศกันมา 20 ปีที่แล้วท่านประธานก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าหลายๆภารกิจเนี่ยของหน่วยงานที่กำลังสร้างอาคารกันขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะต้องมีการถ่ายโอนให้ท้องถิ่นอยู่แล้วจะต้องมีเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำบัตรประชาชนการอนุญาตให้ตั้งสถานบริการโรงแรมจราจรนู่นนี่นั่นท่านประธานสัมปทานขนส่งสิ่งเหล่านี้มันต้องถ่ายโอนให้ท้องถิ่นอยู่แล้วและที่ท่านสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างแบบนี้เนี่ยมันมีแต่จะทำให้ท้องถิ่นเล็กลงทุกวันมีแต่จะทำให้ส่วนกลางกับส่วนภูมิภาคใหญ่โตขึ้นใหญ่โตขึ้นทุกวันท่านประธานแล้วเมื่อไหร่เราจะมีการกระจายอำนาจเราจะกระจายอำนาจสำเร็จกี่โมงท่านประธาน ดังนั้นท่านประธานครับ ที่ผมเองที่ผมหรือว่าเพื่อนสมาชิกจากพรรคประชาชนจากพรรคฝ่ายค้านเนี่ยครับที่เราพูดกันมาอภิปรายกันมานานๆเนี่ยท่านประธาน เราไม่ได้มีเรื่องของวัตถุประสงค์อะไรไม่ดีเลยท่านประธาน สิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยคือเราเห็นว่างบประมาณของประเทศมันถูกใช้ไปแบบนี้เนี่ย เราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยพี่น้องประชาชนกำลังลำบากเกิดปัญหาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นมากมายมีเรื่องภาษีทำมีเรื่องนู่นนี่นั่น เราก็คิดว่าเราอยากที่จะช่วยท่านในการหาเงินครับ ดังนั้นท่านประธานผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านครับแล้วผมก็อยากจะบอกตรงนี้ครับว่าแน่นอนพวกเราพรรคประชาชนเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะรับหลักการในส่วนของร่างพรบงบประมาณในปีนี้ได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่า มันอาจจะผ่านอยู่ดีเนี่ยครับท่านประธานถ้าหากว่ามันผ่านอยู่ดีเนี่ย ผมก็อยากเชิญชวนเพื่อนสมาชิกผ่านท่านประธานนะฮะ ให้ไปดูด้วยกันว่าโครงการไหนที่มันตัดได้บ้างตัดไม่ได้บ้างไปดูรายละเอียดก็ได้ครับตอนนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ชี้ก็ได้ว่าอันไหนมันควรตัดอันไหนไม่ควรตัดก็รอไปไล่ดูว่าเอกสารมันหน้าตาเป็นยังไงแล้วเราไปร่วมกันตัดด้วยกันในชั้นกรรมาธิการกับอนุกรรมาธิการและกลับมาพิจารณาในสภาในวาระที่2และวาระที่3ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับ